เดี๋ยวค่อยมา ข้างหน้าก็มีอีกนะ ไปดูก่อนสิ
มาบิน เองจะกินเหรอ เท่าไหร่เอาเท่าไหร่20เอาเหรียญครับเอาเหรียญนะ อ่ะเอาเหรียญนี้
สั่งแล้วฝอยทอง20
ฮะ
สั่งแล้วฝอยทอง20
อืม เนี่ย
50 15 20อร่อยนะ
เออกินเลย เดินฝั่งนี้ เองเดินสวนเขานะมัน
ร้านเบาอ่ะ
พูดไปอะ
ดูในกัน ตรงก็หางนี่
ดึกแล้วยังที่ลำเดิมยังที่ต้องเดิน ยังได้มองไกลๆดึกแล้ว แต่ในใจที่ยังเหงา หยุดใน ลมอ่อนแอ ได้หาแค่ไหนได้แค่เบาเบา เพลงที่บรรเลงก็เพลงเดิมๆมันเป็นมาเหมือนเก่าแต่ตอนนี้เราไม่รู้เป็นอะไร บอกทุกคนเจ็บปวดทุกใน อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้ ยิ่งยิ่งเหงายิ่งฟังยิ่งเศร้าคิดถึงคนที่เขาทิ้งเราไป เมาทุกปวดเจ็บปวดทั้งคืนคนเข้ามาทักทายก็ได้แต่ฝืนยิ้มให้ ยิ่งเพลงมันช้ำมันก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปก็ยิ่งทำใจไม่ได้ แล้วคนแต่เสียงดังเพลงต่อก็ลงตาม ให้โอกาสฉัน ดูเหมือนสนุกดูมันมีความสุข ขนาดไหน แต่ใจยังเขา อยู่ในอารมณ์อ่อน
ใส่เงิน อะไร ซาโต้เหรอ
สะท้อง
อ๋อ
ต้องเป็นคนยังไงวะ
<laughs> อ่าฮะอินดี้เรคคอร์ด ต้องแบบไปที่ต้องแบบเอฟ แฟนพันธุ์แท้ญี่ปุ่นป่ะ
เดี๋ยวรถอยู่ข้างหน้านี่มีแต่สติ๊กเกอร์
ร้านอยู่ไหน ร้านไหนอ่ะ นี่ไงนี่ไง
เสียงเด้อ ได้กับเหมยใช่ไหม
อืม อ่ะ ไม่เหมือนใคร
เข้าไปบ้านในเสียงแหบกันโผล่เลยเออ
ถุงหงอกก็ย้อมสี
ผมเป็นโควิดเนี่ย อาจจะติดเชื้อโควิดจากท่านไปอ่ะ ต้องมีคนมันได้หันต้องเป็นโควิดอ่ะ
ก็ย้อมสีดีบ้างเป็นไง
อันไหน คนฤาษี ไม่
แล้วน่ากินลำไย
ต้นหลิวอีก
ขนมครกเอง
เสื้อลายที่น้องซื้อให้ ไม่ยังจำได้ ไม่เก็บเอาไว้ ไม่ได้ชายสอย คิดถึงน้องอยู่
เฮ้ยขากลับไม่ไหวนะ
บ่อย
ขากลับไม่ไหวนะ
ๆใส่ลง
โอ้โหเสียดาย
ลองลอยไป
ถุงรั่ว
หยิบเสื้อที่น้อง
ไม่ใส่ถุงหูหิ้วอะ ใส่ถุงกระดาษเจอมันมันก็หลุดหมด
แม่ค้าก็ไม่ใส่ให้เลย
เออ
เสร็จไอโบเลย
เชโบเอาไปให้โบที่บ้าน
ได้ยินเอาไอโบดีกว่า ลาบปากไอโบเลย
<laughs> ถุงทอง
พันเห็ดนะ
มีพันก็หมดพันนะถ้าลูกนะ
อันนี้อะไรไม่เอา
ไม่จริงเดี๋ยวฉันจะตบแล้ว
ข้าวปลูกหาต้องปิ้ง
เออนี่ข้าวทอดอ่ะ
โอ้น้ำพริกลำไยไปหมด
แหนมมาไหมล่ะ สีครับแซมเลย น้ำพริกขา
ร้านเสียงเยอะดีว่ะ ฉันเห็นแล้วงุ้ยเลยเหรอ โอ้หอนหนึ่งแตก
อิ่มแล้ว ทำอะไรสมชายไม่ได้แล้ว มีทุกวันไง ทุกวันเสาร์
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้มากินเส้นนี้ดีกว่า
ร้านอะไร น้ำย้อยเหรอ
เออ คือเห็นว่าซื้อส้มตำมาด้วย
จริงๆเขากินน้ำย้อยเขาเทน้ำซุปใส่เส้นเลยนะ
อืม
ใช่ปะ
กลับหลังหรือยัง
เออลองดูไปกัน คือที่จุดเนี่ย
นี่เปล่า ปลาทู ใช่ปะ นี่ไข่พับ ไข่พับ เอาอยู่ไหมล่ะขนมปังอะ เองกดปิดยังไง